เดี๋ยวขอซ้อมก่อน เอาแล้วไง เหินฟ้า
อยู่ในใจ ทนและฝืนเก็บมันข้างใน ความทรงจำวันคืนที่โหดร้ายไม่มีเธอไม่มีเธอ ความเงียบงันฉันทรมาน เรื่องวันวานเคยมีของเธอ แต่วันนี้ที่ได้พบเจอมันฝืนใจจะทนฉันเลยต้องเจ็บลึกบาดแผล
ไม่ตรงนี้ดังมาก
รักมันบั่นทอนความรักไม่แน่นอนเธอเปลี่ยนฉันโกรธฉันใจ
มันดังไปอ่ะเบอร์ 2
ยังรัก เจ็บลึกบาดแผล รักมันบั่นทอนความรักไม่แน่นอนเธอเกลียดฉันโกรธฉันใจยังรักเธอ และในใจ ต่อไปเจ็บปวดจะทนฝืนรักเมื่อไรจบลงเพียงชั่วคืนใจยังยืนสิ่งเดียวก็คือรักสิ่งนี้ที่ฉันยังหวัง เพราะเธอนั้นคือฝันที่เฝ้ารอเจ็บลึกบาดแผล รักมันบั่นทอนความรักไม่แน่นอนเธอเกลียดฉันโกรธฉันใจยังรักเจ็บลึกบาดแผล รักมันบั่นทอนความรักไม่แน่นอนเธอเกลียดฉันโกรธฉันใจยังรักเจ็บลึก แผลเพราะรักเธอเกินความรู้สึกยังลึกปวดเราแต่ทนต่อไปเพราะ เธอไม่ฉัน เธอไม่ฉันลง
ทีนี้ครับ
ทีเนี้ย
ไอเดี๋ยวไอตรงเนี้ยคือ ถ้าเกิดมันหายไปอ่ะกูว่าเมโลดี้เดิมมันจะร้องได้ โผล่ไหมเพราะตรงเนี้ย ตอนที่เราร้องเมื่อกี้ตรงที่ breakdown ดนตรีอ่ะ
ก็เป็น feel อารมณ์มากเลยครับตอนนี้มันต้องอารมณ์มากเลย
แต่ต้องให้ได้ยินนะ
ครับอันนี้มันเบาด้วย
มันไม่เกี่ยวกับไมค์เบาด้วยมันต้องเกี่ยวกับเรื่องวางดีๆ แล้วก็ ตรงเนี้ยมันมีท่อนพวกนี้เยอะตองลงไปดีไซน์มันต้องประสานกันบ้างอ่ะ
ต้องประสาน
ต้องประสานใช่ ขอเจาะไอ้ตรงท่อนนี้ได้ป่ะไอ้แผลในใจพวกเนี้ยไล่ลงมาจนจบ อีกทีนึงเอาเต็มๆ
แผลในใจ
กูกลัวตรงท่อนเหินฟ้าที่มัน breakdown เมื่อกี้มันหายไง
อ๋อ มันต่ำด้วยครับ
มันต่ำถ้าเกิดไม่ได้ก็เอาเมโลดี้
ไม่ได้เดิม
แล้วร้องให้มัน soft ขึ้นก็โอเคไหม
แผลเพราะรักเธอ
ลากไปเลย บาดแผล
รักมันบันทอนรักไม่แน่นอนเธอ ฉันโกรธฉันใจยัง
เอา
เจ็บลึกบาดแผล รักมันบันทอนความรักไม่แน่นอนเธอเกลียดฉันโกรธฉันใจ ยังรัก เจ็บลึกบาดแผล รักเธอ
อะไรอย่างนี้ดีกว่า
ไปเพราะ
คือขึ้นไปเลย
อ๋อได้ครับ
คือมันจะเป็นยูนิสันกับดนตรี
แล้วตองก็วางอยู่
เออ
รักละลายจบลงเพียงชั่วคืนใจยืนสิ่งเดียวก็คือรัก สิ่ง
คือถ้ามันไปกับดนตรีมันจะหนักแน่นนะครับ
ทนต่อไปเจ็บปวดยังทนฝืนรักละลายจบลงเพียงชั่วคืนใจยังยืนสิ่งเดียวก็คือรัก
โอเคถ้าเกิดเอาประมาณนี้แล้วตองประสานก็น่าจะดีขึ้น
โอเคครับ
ให้คือแต่ว่าคือ part เท่ากันไปเลยอะไรเงี้ย
เจ็บเจ็บ
โอเค
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมครับ
ไอ้ตรงเนี้ยตรงที่มัน breakdown เนี้ย โอเค แล้วเมื่อกี้เปลี่ยน
ท่อนฮุกจะมีน่าจะประสานไหมครับ
ก็ลองดูไม่คืออันแรกอาจจะไม่ต้องไง
ครับอันที่สอง
ร้องแบบเต็มๆแล้วพอมา
อันที่สองก็จะประสานนะครับ
อันที่สองเริ่มประสาน
อาจจะแบบมาเป็นท่อนๆพอมาท่อนเนี้ยคือมาเยอะหน่อย
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ต่างกันหมดทุกอันเลย
แต่อันนี้ผมอยากจะร้องสลับกันลองมันจะเป็นแบบ ไม่มีกิมมิคไม่มี
อะไรนะไม่เหรอ
ได้ ไปดีไซน์อันนี้อยู่ที่ดีไซน์
ตรงนี้ใช่ไหม
แต่คีย์โอเคแล้วเนาะถ้าเกิดอย่างนี้เนาะโอเคผ่านครับ
พี่โอเคครับ
-2 F sharp ใช่ไหมครับ
-2คีย์อะไร
หรืออะไรครับ
เป็น B flat minor ครับ
D flat minor
อ๋อ B อะครับ
B flat
B flat minor ครับ
อ๋อมันเรื่อง B flat minor ใช่ใช่ใช่
อ๋อไม่แฟลตนะ โอเคครับ B flat
อ๋อ original มัน C minor
ครับครับ
B flat minor
B flat minor
ต่อครับ